McLaren เจ็ดห้าศูนย์ เอส เป็นภาคต่อของ McLaren เจ็ดสองศูนย์ เอส นะครับ กลุ่มพลังเครื่องยนต์ วี แปด Twin Scroll Turbo ความจุ สี่จุดศูนย์ ลิตร เจ็ดร้อยห้าสิบ แรงม้านะครับ
สื่อยานยนต์ต่างประเทศนะครับให้คำจำกัดความช่วงล่างของ McLaren ว่า Magic Carpet
เฮ้ยมันขับดี มันขับง่าย แล้วมัน smooth แล้วความคมความอะไรมันมีหมด
คุณไม่จำเป็นจะต้องเป็นนักขับ skill สูง ใครมาขับก็ได้ คุณก็ได้สมรรถนะของความเป็น McLaren ได้สัมผัสถึงความพิเศษของความเป็น McLaren เหมือนกันหมด
สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้เราก็อยู่กันที่ McLaren Bangkok นะครับ วันนี้เรามีโอกาสพิเศษได้มาลองสุดยอดซุปเปอร์คาร์คันนี้นะครับ Mclaren เจ็ดห้าศูนย์ เอส เป็นภาคต่อของ Mclaren เจ็ดสองศูนย์ เอส นะครับ ซึ่งจะมีความพิเศษยังไงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการดีไซน์ตัวถังนะครับ ออกแบบใหม่ตรงไหนบ้าง ต่างจาก เจ็ดสองศูนย์ ยังไง รวมไปถึงเจ้าตัวแรงอย่าง เจ็ดหกห้า แอล ที ด้วย ซึ่งมีอนุกรมของ เจ็ดหกห้า มาอยู่ในคันนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันว่าเจ้า เจ็ดห้าศูนย์ เอส คันนี้เป็นยังไงบ้างครับ ไป สำหรับเจ้า เจ็ดห้าศูนย์ เอส นะครับ ต้องบอกว่าอาจจะมีความคล้ายคลึงกับ เจ็ดสองศูนย์ ค่อนข้างมาก เพราะว่าใช้พื้นฐานเดียวกันนะครับ แต่มีการเพิ่มดีไซน์ตรงนี้ใหม่ นี่จะเห็นว่าถ้าสังเกตอาจจะมาจอดคู่กันนะครับ ตัวกันชนเนี่ยตรงช่องเนี้ยคันนี้สำหรับ เจ็ดห้าศูนย์ น่ะจะค่อนข้างเล็กกว่านะครับ รวมไปถึงดีไซน์ของช่องดักลมตรงใต้ไฟนี้นะครับ ก็จะมีความเพรียวมากกว่านะครับ นอกนั้นก็จะเป็นในส่วนของนี่มิเตอร์ด้านล่างนะครับ ตัวนี้ ที่เพิ่มมานะครับผม แล้วก็ยังไม่ลืมที่จะมีกล้องไว้ให้คันนี้มีกล้องรอบคันนะครับ ส่วนดีไซน์ด้านข้างนะครับ มาพร้อมล้อสีพิเศษนะครับผม ข้างหน้าเนี่ยเป็นขนาด สิบเก้า นะครับ ข้างหลังเป็นขนาด ยี่สิบ นิ้วนะครับ แล้วก็โลโก้ เจ็ดห้าศูนย์ เอส จะอยู่ตรงนี้นะ ประตูเป็นแบบ soft close นะครับ หลุดปุ๊บนะ ชุดแต่งต่างๆ ตรงนี้นะครับ จาก เจ็ดสองศูนย์ ที่เคยเป็นสีเทาๆตัวเนี้ย ก็จะเป็นสีดำ piano black และ wing หลังตัวเนี้ยก็จะมีความใหญ่ขึ้น แล้วก็มีตำแหน่งที่สูงขึ้น แล้วก็ทำงานโดยอัตโนมัตินะครับ แล้วก็เราก็สามารถกดได้ด้วยในเวลาเราขับด้วยความเร็วนะครับ ตัวนี้จะยกขึ้นให้อัตโนมัติเพื่อช่วยในเรื่องของ aerodynamic แล้วก็ช่วยในเรื่องของเบรกนะครับผม ส่วนอีกอย่างหนึ่งที่แตกต่างกันก็คือตัวแผงรังผึ้งตัวนี้ ถ้าเทียบกับตัว เจ็ดสองศูนย์ เอส แล้วเนี่ย คันนี้จะมีมีช่องที่ใหญ่กว่า รวมไปถึงตัวท่อไอเสียตัวนี้นะครับ จะออกแบบคล้ายๆกับรุ่น พี วัน คือเป็นท่อคู่ได้ล้อมกรอบวงรีตรงนี้ออกตรงกลางนะครับ รวมไปถึงตัวนี้ ชุด diffuser ตัวนี้ก็เป็น diffuser ลายใหม่เหมือนกัน แล้วก็วัสดุเป็น piano black ทำให้รถดูสวยงามมากขึ้นหางหลังนี่เป็นตัวคาร์บอนนะครับ เดี๋ยวเราไปดู ภายในห้องโดยสารกันนะครับ ก่อนที่เราจะไปขับขี่เดี๋ยวเราไปดูในห้องโดยสารกัน ตอนนี้เราอยู่ภายในห้องโดยสารของ เจ้า Mclaren เจ็ดห้าศูนย์ S นะครับ หน้าตาคล้ายๆกับ McLaren รุ่นที่เราเคยเห็นกันอยู่นะครับ วัสดุตัวนี้ก็สามารถเลือกเปลี่ยนได้ config ได้นะครับ อันนี้เป็นตัว Performance Package ก็เลยจะเป็นตัว Alcantara มาให้นะครับ พวงมาลัยกับตัวคอนโซลเนี่ยจะติดกันไปเป็นชุดเดียวนะครับ อันนี้ก็จะส่งผลต่อการขับขี่เวลาเราไม่ว่าเราจะหักไปทางไหนเลี้ยวไปทางไหน ปรับพวงมาลัยสูงต่ำขนาดไหน ตัวหน้าจอยังอยู่ในช่องพวงมาลัยตรงนี้นะครับทำให้เราเห็นได้ชัด ส่วนฝั่งขวาเนี่ยเป็นตัวปรับเหมือนว่าเหมือนโหมดการขับขี่นะครับ ก็จะมีทั้งตัว Comfort Sport แล้วก็โหมด Track นะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราไปลองขับกันดูว่าแตกต่างกันยังไง แล้วก็ McLaren ก็คือมีจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งก็คือเขา ไม่ได้ปรับโหมดและทุกอย่างปรับไปหมด เราสามารถปรับ handling จากฝั่งนี้ได้อีกนะครับ เราจะปรับให้ช่วงล่างเป็นแบบ Comfort Sport หรือว่า Track เราสามารถแยกปรับได้ แล้วก็นอกจากนี้เรายังมีปุ่มเหมือนปุ่ม Individual นะครับ ก็คือปุ่มนี้เราสามารถเข้าไปปรับตั้งค่าในหน้าจอนะครับ แล้วเราเซตตรงนี้กดปุ๊บ ค่าทุกอย่างจะมาเป็นค่าส่วนตัวที่เราตั้งเอาไว้นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาลองดูกันเบาะเป็นเบาะ manual นะครับ แต่ว่าปรับสูงต่ำเนี่ยเป็นไฟฟ้า แต่เลื่อนเข้าเลื่อนออกจะเป็น manual นะครับ ปุ่มสตาร์ทอยู่ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ พอสตาร์ทขึ้นมาตัว ตรงนี้ก็คือก้านไฟเลี้ยวนะ ใช้งานได้ง่ายๆได้ลงไปถึงตัวนี้ นะครับ เป็นตัวเลื่อนหน้าจอฝั่งซ้ายนะครับ หน้าจอฝั่งขวาก็จะแสดงผลพวกเกจน้ำมันอุณหภูมิความร้อนต่างๆ และมาตรวัดตรงกลางก็จะเป็นความเร็วตำแหน่งเกียร์นะครับผม หน้าจอคันนี้ต้องบอกว่ามาพร้อม Apple CarPlay แล้วนะครับ แต่ว่ายังเป็นแบบเสียบสายอยู่นะครับ ก็จะมีประมาณนี้ มีเดียนะครับ ก็แอร์ก็แอร์เย็นมากนะจะได้เลย แล้วก็เสียบสายนี่เราเสียบสายตรงนี้ นี่อ่าโอเค อันนี้มีทั้ง ยู เอส บี A และ ยู เอส บี C มาให้นะครับ ส่วนเกียร์ก็อยู่ในตำแหน่งนี้นะครับ เค ดี เค เอ็น เค อาร์ แล้วก็ ไฟฉุกเฉินนะครับ แล้วก็ข้างล่างเนี่ยเป็น Auto Stop ส่วนพวงมาลัยเนี่ยจับกระชับมือมากๆ แล้วก็มีปุ่ม Paddle Shift ซึ่งฝั่งบวกเนี่ย เวลาเราจอดติดไฟแดงเนี่ยเราสามารถ ดันไปด้านหน้านะครับ ค้างไว้จะเป็นการเข้าเกียร์ N ให้นะครับ ด้านบนตัวนี้ก็มีพวกไฟให้นะครับ กระจกตัดแสง แล้วก็ที่พิเศษสุดๆก็คือพอเราเข้ามานั่งแล้วเนี่ย เราปิดประตูแล้วเราพร้อมที่จะขับเนี่ย คันนี้ทัศนวิสัยโปร่งมากเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกระจกหน้ามองไปทางกระจกข้างเสา A เนี่ยไม่บังทัศนวิสัยเลยทีเดียว แล้วก็มาพร้อมเครื่องเสียง Bowers and Wilkins ด้วย แล้วก็นี่ก็เป็น หน้าตาของกุญแจของเจ้า McLaren เจ็ดห้าศูนย์ S คันนี้นะครับผมงั้นเดี๋ยวนี่ก็คือภายนอกภายในนะครับ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของขุมพลังนะครับ สำหรับขุมพลังของ เจ็ดห้าศูนย์ เอส นะครับ ก็จะเป็นเครื่องยนต์ วี แปด Twin Scroll Turbo ความจุ สี่จุดศูนย์ ลิตรนะครับ แรงม้าเนี่ยเพิ่มขึ้นจาก เจ็ดสองศูนย์ เนี่ยมาอีก สามสิบ ตัวเป็น เจ็ดร้อยห้าสิบ แรงม้านะครับ ส่วนแรงบิดเนี่ย แปดร้อย นิวตันเมตรนะครับ ซึ่งก็เพิ่มมาจากตัว เจ็ดสองศูนย์ เอส อยู่ สามสิบ นิวตันเมตรนะครับ รวมไปถึงช่วงล่างที่มีปรับค่าต่างๆ ให้ขับได้สนุกมากยิ่งขึ้นด้านหน้าเนี่ยปรับให้นุ่มขึ้นนะครับ ด้านหลังปรับให้ firm ขึ้นนะครับ เพื่อการขับขี่ รวมไปถึงการปรับเกียร์ ratio ต่างๆ ทำให้เจ้าตัว McLaren เนี่ยเป็นรถซูเปอร์คาร์ที่เร็วที่สุดในโลกตอนนี้ก็คือ ศูนย์ถึงร้อยเนี่ยทำเวลาที่ สองจุดแปด วินาที ศูนย์ถึงสองร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยใช้เวลาเพียงแค่ เจ็ด วิต้นๆเท่านั้นนะครับ แล้วนี่ก็คือสมรรถนะคร่าวๆ เดี๋ยวเราไปลองขับเจ้า เจ็ดห้าศูนย์ เอส กันว่ามันจะแรงแล้วมันจะขับสนุกแค่ไหนไปครับ
ต้องบอกอย่างนี้ครับว่าทาง McLaren น่ะ พยายามบอก ว่ารถซุปเปอร์คาร์ทุกคันของ McLaren เนี่ยมันคือซุปเปอร์คาร์ที่ Daily Use ได้
อืมครับ
จริงที่พี่บอลขึ้นมานั่ง
ครับ
สิ่งที่สัมผัสได้ผมเชื่อว่าน่าจะเป็นเรื่องทัศนวิสัยครับ
รีทัช อ่า
เมื่อเทียบกับรถซุปเปอร์คาร์ยี่ห้ออื่น
อืม
visibility ของ McLaren ทุกรุ่น มันจะไม่มีความอึดอัด มันจะไม่มีความทึบตัน
อืม รู้สึกว่ามุมมองมันโปร่งมาก
มันโปร่งใช่
น่าจะเป็นกระจกตัวเสาเนี่ยรวมถึงกระจกข้างเอง
ใช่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 ครับ
โอเค
ซึ่งการเราการที่เราจะขับรถบังคับรถได้ดีอ่ะถ้าเรามองไม่เห็นต่อให้รถมันขับดีแค่ไหนอ่ะถ้าเรามองไม่เห็นเราก็ตัดสินใจไม่ได้
ครับ
ตัดสินใจได้ช้า
อืม
เราก็จะสั่งรถได้ช้าไปอีก และยิ่งถ้าเป็นรถที่มันไม่สามารถบังคับได้อย่างที่เราต้องการ
ครับ
ทุกอย่างมันก็จะช้าช้าช้าลงไปเรื่อยๆอีก
ครับ
การที่เป็นรถที่ขับได้ทุกวันมันไม่ได้มองแค่ข้างหน้าอย่างเดียว
อืม
คุณต้องมองรอบๆตัว การที่เราได้ทัศนวิสัยที่ดีแบบนี้ได้เนี่ย หลักๆเลยมาจากโครงสร้างตัวคาร์บอนไฟเบอร์แชสซี
Monocoque ครับ
monocoque ไม่ต้องเสียเงินซื้อ hypercar ไม่ต้องเสียเงินเป็นร้อยล้านซื้อ Ultimate Series ทั้งหลาย ซื้อรุ่นไหนก็ได้โครงสร้างที่เป็นคาร์บอนไฟเบอร์แชสซีแบบนี้
ครับ
แล้วก็อยากจะให้ดู ให้ดูความความนุ่มนวลของช่วงล่าง
ครับ
อย่างตอนนี้อยู่ในโหมด comfort ลองสังเกตเวลาที่วิ่งผ่าน bump ของถนนวิ่งผ่านรอยต่ออะไรต่างๆ เราจะแบบ เอ๊ะ นี่อยู่ในซูเปอร์คาร์จริงๆเหรอ
ใช่ใช่มันรู้สึกไม่ได้แข็งไม่ได้สะเทือนมากนะ
ใช่ใช่ใช่ครับ
ออก firm firm
ทางสื่อยานยนต์ของต่างประเทศนะครับเขาให้คำจำกัดความช่วงล่างของ McLaren ว่า Magic Carpet
อืม
คือมันคือพรมวิเศษ
อืม
ความวิเศษความพิเศษของมันคือมันอ่านถนนตลอดเวลาไม่ว่าเราจะขับความเร็วเท่าไหร่
ครับ
ซึ่งมันไม่ได้แค่อ่าน
มันปรับด้วย
ขณะที่มันอ่านมันปรับด้วย เขาจะคอยปรับให้ตัวรถมันอยู่ติดพื้นตลอดเวลา เวลาเข้าโค้งเอ่อมันก็จะมีอาการโคลงของรถ มีอาการ body roll พูดง่ายๆแต่ว่าอาการพวกนั้นน่ะแทบจะไม่เจอใน
ครับ
McLaren เลย
อืม
จะบอกว่าไม่มีก็โกหกนะครับ มันมีแหละแต่มันน้อยมาก การขับรถแบบนี้ถามว่าเอ่อขับเร็วๆหวดซัดตึงตลอดเวลา
ครับ
ยี่ห้อไหนมันก็ทำได้หมดแหละ พอมาขับจริงๆแล้วไอ้ความต่างของรถแต่ละคัน character ของแต่ละยี่ห้อแต่ละรุ่นเนี่ยคือสิ่งที่สิ่งที่จะทำให้ผู้ขับขี่สามารถ enjoy กับรถได้จริงๆในทุก
ครับ
moment หรือเปล่า ลูกค้าทุกคนน่ะที่ได้มาลองขับ
ครับ
คือถ้าเอาคนที่ไม่เคยได้ขับแม็กมาก่อน
ครับ ครับ
เขาก็จะเขาจะเคยได้ยินมาบ้างแหละว่า McLaren มันขับดี
อืม
แต่ว่าพอพูดพูดคำว่าดีเนี่ย แล้วมันดียังไง ดีของผมกับดีของพี่บอลไม่เหมือนกัน
ครับ
อาหารจานหนึ่งของผมกับของพี่บอล
ใช่ใช่ใช่
เราว่าอร่อยไม่เหมือนกันแน่นอน แต่ทุกคนที่ได้มาขับแม็กเนี่ย พอได้ขับปุ๊บทุกคน get เลย
ครับ
เข้าใจเลยว่าโอเค รู้แล้วว่ามันดียังไง
ตอนนี้เปลี่ยนเป็นช่วงล่างสปอร์ตนะครับ เมื่อกี้ขามาขับทั้ง comfort sport แล้วก็ track นะ แต่ว่าเราเรายังไม่ได้ลองปรับช่วงล่างดูนะครับ เออ ก็สะเทือนขึ้น
รู้สึกทันที ซึ่งเอ่อเต็มที่ถ้าวิ่งบนถนนน่ะโรงงานก็ recommend ว่าสปอร์ตก็พอ
ครับ
ถ้าเกิดข้ามไป handling เป็น track เนี่ยไม่ไหว มันแข็งมาก
อืม
คือคุณควรจะไปวิ่งใน circuit เท่านั้น
ทุกอย่างก็ปรับตอบสนองคันเร่งเกียร์เกอร์ได้ค่อนข้างดีเลย
อย่างที่บอกไปอะว่ารถอย่างเงี้ยมันมันแรงหมดแหละแต่อยากให้ดูถึงความความง่ายอะที่เราที่เราบังคับเขา
ครับ ครับ feeling ในการขับ
ใช่แล้วก็การสื่อสารระหว่างเรากับรถอะมันมันเป็นธรรมชาติ แล้วก็อย่างพวงมาลัยอย่างเงี้ยไม่ใช่พวงมาลัยไฟฟ้า เพราะฉะนั้นมันก็จะไม่มีอะไรมามาหลอกเรามาหลอกรถว่า ตอนนี้มันต้องหนักขึ้น ตอนนี้มันต้อง
เออใช่
หนืดขึ้น มันต้องอย่างนั้นอย่างงู้น มันคือจากพื้นผ่านล้อมาถึงมือเราเลย เนี่ยคือมวลรวมทุกอย่างที่มันค่อยๆผสมกันทีละเล็กทีละน้อยทีละเล็กทีละน้อยของรถ
ครับ
McLaren น่ะโดยเฉพาะ เจ็ดห้าศูนย์ อย่างเงี้ย
ครับ
คุณไม่จำเป็นจะต้องเป็นนักขับ
อืม
skill สูงนักแข่งมืออาชีพมาขับรถคันนี้เท่านั้น
เนี่ยมาบ้านๆก็ขับได้เลย
ใครก็ได้ครับ ใครมาขับก็ได้ คุณก็ได้สมรรถนะของความเป็น McLaren คุณได้สัมผัสถึงความพิเศษของความเป็น McLaren เหมือนกันหมด คุณอยากได้ความสบายจากเขาเหรอ ได้มีให้ คุณอยากได้ความโหดความดิบ อยากให้มันเป็นสัตว์ป่ามีให้ อยู่ที่คุณสั่งเขาเท่านั้นเอง แล้วพอมาเป็นในรถที่เป็นอยู่ในตระกูลเลขเจ็ดแบบเนี้ย มันจะมีโหมดที่เรียกว่า วี ดี ซี หรือ Variable Drift Control ซึ่งในโหมดเนี้ยจะปล่อยให้คนขับสามารถสนุกกับการที่แบบสไลด์ให้มันท้ายออกได้โดยที่
ครับ อ๋อ
ไม่ได้ปิด อี เอส ซี แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ ก็มีให้ท้ายออก
เราสามารถเลือกองศาได้ ให้ออกมากออกน้อยแล้วรถเข้ามาช่วย
เออใช่ใช่ ในอาทูล่าก็มีเหมือนกันใช่ไหมครับ
ใช่เหมือนกันใช่ครับ
ตัวเนี้ยที่เราขับอยู่เนี่ย
อืม
เป็นสี standard
เป็นสี standard ใช่
ไม่เสียตังค์
ไม่ต้องเพิ่มเงิน แล้วก็จะมีสีที่เป็น Elite อันนี้ก็ต้องเพิ่มเงิน เอ่อ ผมจำตัวเลขแม่นๆไม่ได้แล้ว
ครับ
แล้วก็มีสีที่แพงที่สุดก็เป็น เอ็ม เอส โอ
อืมคือสีอะไรครับ
ซึ่ง มันมันมีหลายสีให้เลือก แต่ว่าความพิเศษคือพอมาดูใกล้ๆอะครับ มันจะเล่น เล่นแสงเงากับแสงใช่
มันจะมีเฉดมีอะไร
คือ ดูมุมหนึ่งเป็นสีหนึ่งดูอีกมุมหนึ่งจะเห็น glitter เห็นเกล็ด
อ่า
ดูอีกมุมหนึ่งจะดูเป็น solid จะ อันนั้นคือความพิเศษของ
อืม
เอ็ม เอส โอ มันจะมีหลาย layer
ครับ
ซึ่งถ้าอยากได้สีนอกเหนือจากที่เราเซตมาให้ทั้ง Elite ทั้ง Standard ทั้ง เอ็ม เอส โอ
ครับ
ก็มีสีที่คือจัดอยู่ในหมวดหมู่ เอ็ม เอส โอ ครับ
มีให้จิ้มได้อีก
ให้ให้เลือกได้อีกแบบอยากจะได้สีแบบ ขนาดไหนได้เลย
ต้องบอกอย่างนี้คือสำหรับ เจ็ดห้าศูนย์ เอส นี่ก็เป็นครั้งที่สองที่ได้ขับ Mclaren นะครับ ดูข้างนอกมันเหมือนจะขับยาก แต่พอลองขึ้นมาขับจริงๆเนี่ย เฮ้ยมันขับดี มันขับง่าย แล้วมัน smooth แล้วความคมความอะไรมันมีหมด ไม่ต้องไปเปิด โหมดอะไรเลย comfort ไป จบ หรือถ้าใครอยากจะ ดิบๆ แล้วก็อยากจะซ่าสักหน่อยก็ แนะนำสปอร์ตไปสักนิดนึงก็ตอบสนองได้ไวขึ้นเกียร์คือคันเร่งนะครับ แต่ช่วงล่างนี่ผม ผมยังชอบ comfort อยู่ <laughs> นะครับผมถึงพี่ยอดด้วยยังชอบ comfort อยู่ อาจจะไม่ค่อยชินแล้วก็ถนนบ้านเราด้วย เราจะไปโทษช่วงล่างอย่างเดียวมันก็ไม่ได้
ใช่ใช่
นะครับ เราก็ต้องดู ถ้าอย่างนี้ต้องบอกว่ามันเป็นซุปเปอร์คาร์ที่ใช้งานปกติได้แหละ นะครับ เขาเน้น feeling ในการขับ คนขับไม่ต้องไปทำอะไรนะครับ มีแค่หน้าที่ขับขับไป
ใช่
นะครับ ไม่ต้องมาปรับโน่น ไม่ต้องมาเพิ่มนี่ ไม่ต้องมาอะไร ความสนุกอยู่ตรงนี้นะครับ ราคาเริ่มต้น สามสิบสี่จุดสี่ ล้านนะครับ แล้วก็เราก็สามารถเพิ่มโน่นนี่นั่นได้เป็นแพ็กเกจไปนะครับ อย่างคันนี้เป็นเป็นตัว performance package
ใช่ครับ
คันนี้เพิ่มไปประมาณเท่าไหร่บอกราคาได้ไหมครับ
เอ่อตัวแพ็กเกจถ้าผมจำไม่ผิดเพิ่มอีก
ครับ
สองจุดเก้า มั้งครับ
สองจุดเก้า
สองจุดหก หรือ สองจุดเก้า ประมาณเนี้ย เนี่ยแล้วเปลี่ยนเลนซ้ายขวาคือมัน
อืมมันไปได้เลยอ่ะ
มันมันทำได้ตามที่เราที่ตาเราเห็นเลยอ่ะ
ครับ
เนี่ยมันก็ย้อนกลับมาเรื่องทัศนวิสัยครับ
อืม มันมองเห็นไม่มีอะไรปิดบังเลย
ถ้ามันมองไม่เคลียร์มันก็ตัดสินใจไม่ได้
ใช่
แล้วมัน
แล้วน้ำหนักเบรกนี่ผมว่าผมก็เริ่มชินละ
อ่าเห็นไหมว่าคือขับไปโดยที่ไม่ได้ไปโฟกัสมันเนี่ยขับไปโดยแบบใช้ธรรมชาติใช้ความรู้สึกของเราอ่ะ
ตอนแรกคืออย่างแรกเลยคือตำแหน่งก่อนตำแหน่งอย่างแรกไอ้สองคือน้ำหนัก
อ่า
แต่เนี้ยพอขับมาประมาณชั่วโมงหนึ่งเนาะเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันทุกอย่างเขาคิดมาแล้ว
ครับ ใช่มันแล้วมันแล้วแล้วเราสามารถปรับตัวได้โดยแบบไม่ลำบาก
อ่ะเบรกได้แบบว่า เออเนี่ยเบรกมันก็อยู่เนี่ย
เนี่ยตัว rear spoiler มันทำงานอยู่ตลอดนะครับ
มันก็ยกขึ้นให้อะไรให้
ใช่ อยู่ที่อยู่ที่เราน้ำหนักเบรกที่เราใช้กับความเร็วที่เรามาตั้งสุดก็คือเก้าสิบองศาคือมันทำงานร่วมกันหมดทุกอย่างเลยทั้งช่วงล่างทั้ง
อ๋อ ดี
rear spoiler
เออ
แล้วก็ใน เจ็ดห้าศูนย์ จริงๆใน เจ็ดสองศูนย์ อะไรพวกนี้ก็มีแล้วแหละคือเบรก steer เวลาเข้าโค้งแบบขับจริงๆอะครับมันถ้าเกิดว่าเริ่มมีอาการผิดปกติแล้วมันก็จะเข้าไป
อืม
ชะลอล้อที่อยู่ด้านในโค้งให้เรา
ครับอ๋อ
ให้เข้าโค้งได้ง่ายขึ้น
อารมณ์เหมือนพวก pre-weathering อะไรพวกนี้
อ่าใช่คล้ายๆกัน
ขอบพระคุณพี่ยอดมากครับ
ได้ครับยินดีครับ
แจ๋วเลยชอบ
แล้วความง่ายของ McLaren อีกอย่างเลยสมมติเนี่ยตอนนี้เราขับมาถึงที่หมายแล้วยังไม่ได้กดเกียร์ยังไม่ได้ทำอะไรเลยครับสมมุติจอดเข้าซองเสร็จเรียบร้อยเนี่ยเราสามารถดับเครื่องปุ๊บจบได้เลยโดยที่รถไม่เป็นอะไร
ครับ วิ่งวิ่งมาอย่างเงี้ยนะ
ได้เลย
อ๋อโอเค
อ่ะแต่แต่ขอว่าไม่ได้ซัดมา
อ๋อ
ถ้าซัดมาก็ต้อง cool down ก่อนคือในคู่มือเขาบอกเลยว่าถ้าคุณหวดมาซัดตึงมาก่อนเข้าบ้านห้านาที
โอเค ครับ อ่า
cool down
ก็ cool down ซะก่อน
แต่อย่างเงี้ยเราไม่ได้กดอะไรมาก็อย่างเงี้ยใช่ในกรณีที่แบบ
โอเคเราก็มาปกติ ครับ
daily use จริงๆขับไปทำงานขับไปกินข้าวขับอะไรเงี้ยไม่ต้องมาแบบอ่ะแล้วไหน P แล้วไหนเบรกมือเออ
อืม ก็ก็ดับเลย
อ่ะจอดเข้าถึงที่หมายกดปุ๊บไปเลยเดี๋ยวเบรกมือก็ทำงานให้อัตโนมัติ
อ่าโอเคขอบคุณพี่ยอดมากครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
สำหรับท่านใดที่สนใจเจ้า Mclaren เจ็ดห้าศูนย์ S คันนี้นะครับ หรือไม่ว่าจะเป็น McLaren รุ่นอื่นๆนะครับ สามารถมาชมคันจริงได้ที่โชว์รูม McLaren พระรามเก้าแห่งนี้นะครับ สำหรับวันนี้ก็คงต้องขอลาไปก่อนนะครับ ยังไงก็ฝาก Car2Day ทุกช่องทางด้วยนะครับ สวัสดีครับ